สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมช่วงนี้เราอยู่กับช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับผมก็จะมี TITEL นะครับผม SKE แล้วก็ FTI นะครับผมอ่าสามตัวนะครับ เรามาเริ่มกันที่ TITEL ก่อนนะครับผมอ่าคราวที่แล้วผมมองว่าเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นเอ่อขึ้นมาแบบหนึ่ง สองตรงนี้สาม สี่ ห้าอันนี้คือ Impulse Wave นะครับ ย่อลงมานี้ก็ทำ correction A B เอ๊ะเขายังไม่ลงมาทำคลื่น C นะครับผมนะใช้ B ออกข้างนะครับอยู่ในกรอบเอ่อแนวรับบาทเก้าสิบสี่แล้วก็แนวตับเอ่อแนวต้านนี่สองบาทหกตังค์อยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับผม คือที่ผมให้แนวรับแถวแถวบาทห้าสิบสามแล้วก็บาทห้าสิบเนี่ยโซนนี้นะครับผมเป็นโซนอ่าอ่าจุดที่เขาลงมาต่ำสุดนะครับผมก่อนที่จะมีการกลับตัวขึ้นไปเนาะเนี่ยเขาทำ bullish ราคานี่ย่อลงมา อาร์ เอส ไอ ยก low ทำ bullish ขึ้นไปนะครับผม คือรอบนี้เนี่ย คือยังไงซะถ้าเขาจะไปต่อเขาต้องจบขึ้น C นะครับผม เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาทำ bearish divergence ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เนี่ยนะก็ให้ระวังไว้หน่อยนะครับผมเนาะให้ระวังไว้หน่อยสำหรับ TITEL นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อืม แล้วจบคลื่น C ยังไง จบคลื่น C ก็คือ โดยที่คลื่น A ของเขาเนี่ย ลงมาค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมแถวๆบาทหกสิบแปดอ่าแถวๆนี้คลื่น C นะครับผม มันควรที่อยู่บริเวณไหนนะคลื่น C ก็ควรที่จะอยู่บริเวณกรอบสีเทานี้อ่าเดี๋ยวผมใส่กรอบสีเทาเนี่ยมันถึงจะจบคลื่น C นะครับผม อืม พอจบคลื่น C เสร็จปุ๊บ เขาถึงจะจบคลื่นสองใหญ่ อ่า อันนี้จบแล้วหนึ่งคลื่นนะครับผม นะ อันนี้ ต้องลงมาทำคลื่น C ก่อนนะครับผม ถึงจะจบคลื่นสองเนาะ แล้วขึ้นไปทำคลื่นสามใหญ่แบบ Impulse ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม หรือไม่คลื่น C ของเขาอาจจะเป็นขาเขย่งนะครับผม เพราะว่าอาจบริเวณนี้อาจจะมีการ error นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าอาจจะแบบโดนทุบแบบมัน error นะครับผมก็มีความเป็นไปได้ เขาก็อาจจะมาจบแถวๆบาทหกสิบแปดตังค์ก็ได้ในคลื่น C เนาะ ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องตามอย่างกระชั้นชิดอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่มีของนะครับผมสำหรับ TITEL เนาะ เพราะเนี่ย อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยทำ bearish ชัดเจนแล้วนะครับผม อืม เอ็ม เอ ซี ดี ก็พันกันกับเส้นสัญญาณอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับ TITEL โบรกเกอร์ก็ยังไม่มีใคร มาให้คำแนะนำนะครับผมสำหรับ TITEL เนาะ อ่ะ ก็ ผมมองว่า รอลงมาทำคลื่น C นะครับผม ปรับตัวลงมาแบบ correction เนาะ ก่อนที่จะขึ้นไปทำ cycle ใหม่สำหรับ TITEL ยังมองแบบนี้อยู่นะครับผม แต่สวยมากเลยนะ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย ไหลเข้ามา support โอ้โห คือถ้ามองในบริบทนี้นะครับผม เนี่ย อันนี้คือเขากลับตัวแล้วนะ อืม แต่ถ้าตามหลัก แต่ตามหลัก อ่า Elliott Wave เนี่ย เขาก็ต้องปรับตัวลงมาแบบ correction เนี่ย เอ บี ซี ซะก่อนนะครับ อืม มันต้องจบขึ้น C ถึงจะไป cycle ใหม่นั่นแหละนะครับสำหรับ TITEL ก็ระวังไว้ด้วย อาร์ เอส ไอ เนี่ยส่งกลิ่นมาแล้วนะครับผม ก็คือทำ bearish นะครับ divergence เนาะ ราคาเนี่ยมันปรับตัวขึ้นไปแต่ อาร์ เอส ไอ ย่อลงนะครับผม อ่ะ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผม นะ ต่อไป SKE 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 โอ้ย ถอยกราฟออกมาหน่อยสิ อ๋อ เนี่ย ผมมองว่าเขาทำเป็น เอ่อ contracting นะครับผม leading diagonal นะครับ A B C D เนี่ยจะจบขึ้น E นะครับผม จะจะจบขึ้น E นี่เขาต้องหลุด อ่า หกสิบเก้า ตังลงมาก่อนนะ เออ นะครับ ถึงจะจบขึ้น E อ่า เดี๋ยวรอดู รอดู รอดู ว่าเขาจะจบขึ้น E ได้ตอนไหนนะครับผม สำหรับ SKE เนาะ อ่า เพราะ ถ้าเขามาแตะรอบนี้แตะ อ่า หก อ่า หกสิบเก้า ตังแล้วเด้งขึ้นไปเนี่ย ยังไงซะทรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสี อ่า เดี๋ยวนะ ผมพยายามที่จะเปลี่ยนสีไอ้กรอบตรงนี้ แต่มันก็เปลี่ยนไม่ได้ อ่า ได้แล้ว เอาเป็นสีส้มนะครับ อืม เส้นหนาๆไปเลย เนี่ย จะได้เห็น อ่า ตรงนี้เขาก็เป็น descending เหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย เนี่ย ย่อลงมา เด้งขึ้นไป ย่อลงมานะครับผม เด้งขึ้นไป แล้วเขาอาจจะร่วงก็ได้นะครับ ร่วงลงมาจบ เพื่อที่จะจบคลื่น E ใน Contracting Leading Diagonal นั่นเองนะครับ อ่า เนี่ย นะครับ อืม เนี่ย ถ้ารูปทรงอย่างนี้แบบราคามันบีบอัดลงมาแล้วไม่ผ่านแนวรับบริเวณเดิมเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่า descending นะครับผม อืม คือในกรอบของ อ่า contracting leading diagonal เนี่ย นะ ตอนนี้เขาข้างในเนี่ย บริบทข้างในเนี่ย เหมือนจะมี descending เกิดขึ้นนะครับผม นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผม การที่จะ อ่า pattern อ่า contracting leading diagonal เนี่ย การที่จะเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับผม เขาต้องจบขึ้น E ซะก่อน ก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นไปเนาะ ก็ต้องรอสักก่อนนะครับ SKE เนาะ ใกล้แล้วแหละนะครับผม อืม นะ หวังว่าจะไม่เหนือคาดหมายอะไรนะครับผม สำหรับ SKE เนี่ย อาร์ เอส ไอ นี่ก็ทำ Divergence สวยๆนะครับผมยกโลขึ้นสวยมาก ทั้งๆที่ราคาลงมาก็อยู่บริเวณเดิมนะครับผม แต่ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ย ยกตัวขึ้นสวยมากนะครับผม ก็ บ่งบอกให้เห็นว่าเนี่ย มันเกิดสัญญาณ bullish divergence ขึ้นมาแล้วนะ สำหรับ SKE เนี่ยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต้องตามกันอีก เดี๋ยวต้องตามกันต่อไปอีกนะครับผมสำหรับ SKE เนาะสวยแล้วนะครับผมยังอยู่ในเกณฑ์ยังอยู่ในแผนรอบนี้อยู่นะครับ อืม โอเค ตัวต่อไป FTI นะ FTI ดูซิมันมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมโอ้ คุณพระ ก็ คราวที่แล้วนะครับผม บอกว่าเขาน่าจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบสีเทานี้ เขาก็ ยังอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับผมบริเวณบาทเก้าสิบเก้าตังค์แล้วก็สองบาทสิบแปดตังค์เนาะ โอ้กลับมารอบนี้ก็ยังไม่มีพัฒนาการอะไรนะครับผมโอ้ไซด์เวย์หนักเลย นะ ก็ออกข้างไปก่อนนะครับผม อาร์ เอส ไอ ก็แอบทำ bullish divergence เบาๆนะครับผม ดูบล็อกเกอร์ที่มีใครแนะนำไหมอ่า ซี เอ็น เอส นะครับผมวันที่ เจ็ดเดือนสามนะครับผม ให้ target price อยู่ที่สองบาทสิบสองตังค์อ๋อครับก็คราวที่แล้วนั่นแหละเนาะสองบาทสิบสองตังค์แนวต้านเราสองบาทสิบแปดตังค์อ่ะสู้ต่อไปครับสำหรับ FTI ก็ยังไม่มีอะไรอ่าคืบหน้านะครับผม อืม มีปันผลให้อยู่ ถือได้ครับถือได้ถือได้ อย่างน้อยๆก็มีปันผลให้นะครับ อืม ก็รอจังหวะรอสัญญาณทั้งอ่า fundamental ของเขานะครับผมเราก็ดูเทคนิคประกอบไปด้วยนะ ดูว่าธุรกิจของเขาเนี่ย อ่า business model ของเขาเนี่ย อ่าปีนี้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมแนวทางการดำเนินกิจการธุรกิจของเขาเนี่ยแผนเขามันเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับผม ก็ดูดูแนวโน้มประกอบเนาะอ่า ก็สำหรับคนที่มีของอยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีของก็ ตอนนี้ก็ สำหรับตัวนี้ก็ ดูไว้ก่อนตามไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับผม คือมันก็มีอีกหลายตัวที่แบบมีจังหวะที่มันที่มันยังสวยๆกว่านี้อยู่นะครับผมอ่าแต่ถ้าใครแบบชอบตัวนี้จริงๆก็ ดู volume by price จะเปิดให้ดู volume by price ส่วนมากก็อยู่ที่แถว เอ่อ สองบาท สี่สิบสองแล้วก็สองบาทสามสิบสี่นะครับผมเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็สักไม้หนึ่งก็ได้นะครับอยู่ในกรอบนี้เนาะอ่า ถือว่าใส่ได้ถ้าใครชอบจริงๆนะครับผมก็เก็บไปสักไม้หนึ่งนะครับอืม สำหรับ FTI นะครับผม แนวรับบาทเก้าสิบเก้าตังค์ก็ถือว่ายังยังคงทำงานได้ดีอยู่นะครับผมแนวต้านเอ่อแนวต้านก็เป็นบาทเอ่อสองบาทสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวซูมเข้ามาสักหน่อยดิ สองบาทสิบแปดนะครับผม สอง สองบาทยี่สิบแปด สองบาทสามแปด สองบาทห้าสิบสี่แล้วก็สองบาทเจ็ดสิบแปดตังค์ตามลำดับเนาะ สำหรับ FTI นะครับผมโอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น สามตัวนี้แต่อย่างไรนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ กำลังตามหุ้นอยู่นะครับผมอยากให้ผมนั้น เปิดกราฟหุ้นตัวที่เพื่อนๆตามนะครับผมมาแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมหรือ สงสัยจุดไหนตรงไหนก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเนาะ จุดประสงค์ก็เพื่อเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับผม